รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ชุมชนชื่นใจวันนี้นะคะ เราจะพาไปชื่นใจกันที่ตำบลปางสวรรค์อำเภอชุมตะบง จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ กับเรื่องราวการพัฒนาชุมชนด้วยแนวทางเกษตรอินทรีย์ จากพื้นที่ที่เต็มไปด้วยสารเคมี สู่การเป็นเกษตรอินทรีย์เต็มรูปแบบค่ะ มีผลผลิตออกดอกออกผล เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของจังหวัด และเป็นแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรในพื้นที่อื่น ๆ เรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไปดูที่มาของการรวมกลุ่ม การแก้ไขปัญหา และแนวทางการสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนค่ะ พร้อมแล้วตามไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับพี่ชลาลัยทับสิงห์นะคะ พี่ชลาลัยเป็นผู้ก่อตั้งศูนย์อะไรนะคะ
ค่ะ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรโครงการปลูกข้าวและพืชผักปลอดภัยพร้อมทั้งพลังงานทดแทนแปรรูปสมุนไพรผลิตพร้อมทั้งจำหน่ายค่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นเกษตรกรดีเด่นด้วยเหรอคะ สาขาอะไรคะพี่
เกษตรกรดีเด่นสาขาการพัฒนาที่ดินเพื่อเกษตรกรรมค่ะ
คราวนี้หนูอยากทราบเลยว่าไอ้ศูนย์พี่ที่ชื่อยาวๆเนี่ยศูนย์พี่ทำอะไรบ้าง
ศูนย์พี่ก็อย่างตามที่วิสาหกิจชุมชนตั้งเลยค่ะ ก็จะมีทั้งข้าวพืชผักค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีแปรรูปสมุนไพรมีพลังงานค่ะ มีพลังงานทดแทนค่ะ
อืม คือเรียกได้ว่าครอบคลุมทุกอย่างเลยถูกไหมพี่
อ่าแทบจะทุกอย่างในในในเรื่องของเกษตรอะนะคะค่ะ
อืมอืมถ้างั้น
ในเรื่องของเกษตรไม่ว่าจะเป็นดินน้ำหรือว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราทำธนาคารต้นไม้ด้วยค่ะ
อ๋อ จุดเริ่มต้นและหรือว่าแรงบันดาลใจนะพี่ในการก่อตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาเนี่ยมันคืออะไรคะพี่
ค่ะ ที่เรารวมกลุ่มกันขึ้นมาเนี่ยค่ะ เนื่องจากว่าพวกเราอะค่ะ เราก็อยากจะทำตามนโยบายของทางภาครัฐน่ะนะคะว่าเวลาเขาจะส่งเสริมหรือจะสนับสนุนเนี่ย เขาจะไม่ไปสนับสนุนที่เกษตรกรรายเดี่ยว แต่จะไปสนับสนุนที่เป็นเกษตรกรที่ตั้งกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชน หรือว่ากลุ่มชุมชน หรือว่าสหกรณ์
ค่ะ
ค่ะ เราก็เลยตั้งกลุ่มเพื่อจะได้เป็นเป้าหมายและก็เป้าหลักให้ทาง อ่า หน่วยงานนะคะ เห็นเรามากขึ้นค่ะ ปัญหาของเราก็คือในเรื่องของภาคการเกษตร
อ่ะ
ค่ะ เรา เราไม่พร้อมที่จะเป็นหัตถกรรม เพราะว่าหัตถกรรมเนี่ยมันจะต้องมีในเรื่องของ อ่า ที่เรามีอยู่แล้วในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ชุมชนของเราอะคือเราปัญหามาแก้ไขในที่นี้ก็คือเรามีปัญหาในเรื่องของการเกษตรที่ไม่พอกินไม่พอใช้ เป็นปัญหาหนี้สิน เราเลยเอาตรงนั้นค่ะมาแก้ไข แล้วก็ตั้งเป็นกลุ่ม เพื่อจะแก้ไขปัญหาของพื้นที่ที่เรามีอยู่ค่ะ
อ่ะ แต่ตอนแรกที่เราทำอะพี่เราร่วมกันกี่คนยังไงบ้างคะสมาชิก
ค่ะ ตามกฎหมายแล้วค่ะ การจัด จัดตั้งกลุ่มอะนะคะ หรือว่าจัดแจ้งจดตั้งเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้อง เจ็ด คนขึ้นไปค่ะ เราก็จะตั้งกันอยู่ที่ แปด คนค่ะ โดยจุดเริ่มต้นนะคะ โดยเอาจากญาติพี่น้อง
อา
นะคะ มาตั้งกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนค่ะ
แล้วยังไงต่อคะมันขยายไปถึงประชาชนคนอื่นได้ยังไงพี่
ค่ะ เราที่เราขยายมาถึงชุมชนและคนรอบข้างอะ คือเราอยากจะทำตาม ตามที่แนวพระราชดำรินะคะ ของพระองค์ท่านนะคะ
อา
ในหลวงรัชกาล รัชกาลที่ เก้า ของเราบอกว่าให้ระเบิดจากข้างใน ให้รวมกันเพื่อที่จะได้มีกำลังในการต่อรอง หรือว่ากำหนดในเรื่องของ อ่า ต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยยาหรือว่า อ่า ในราคาของสินค้าอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อยากจะตั้งเองกำหนดเองได้บ้างเป็นบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าบางอย่างอะเราผลิตเองได้ เราก็อยากจะเป็นผู้กำหนด เราก็เลยรวมกลุ่มกันพี่ๆน้องๆค่ะ ที่ไปหาชุมชนได้ เพราะว่าชุมชนนั้นน่ะเห็นว่าเราทำได้
อืม
เขาก็จะค่อยๆเข้ามา จากเข้ามาเป็นหนึ่งบ้านสองบ้าน เป็นหมู่บ้าน แล้วก็กลายเป็นชุมชน
อือฮึปัจจุบันมีสมาชิกมากน้อยแค่ไหนพี่
อ่า เรามีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ราย สาม อำเภอค่ะ
โอ
สมาชิกของเราไม่ใช่ว่าเป็นสมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอย่างเดียว
้
อย่างที่เราบอกว่าเรามี
อือฮึ
พี จี เอส เข้ามาร่วมด้วย
อืม
ก็คือเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส ก็จะเป็นกลุ่มๆเป็นโซนๆไปค่ะ
อืมแล้วองค์ความรู้เราเอามาจากไหนล่ะคะพี่
องค์ความรู้ของเรานะคะ เราก็ศึกษาหาความรู้อ่านบ้าง ศึกษาจากหน่วยงานต่างๆบ้าง ไปอบรมจากสถานที่ต่างๆบ้าง เราก็จะเอามาแล้วก็ปรับให้ใช้สอดคล้องกับสิ่งที่เราเป็นในการเกษตรที่เราทำอยู่ค่ะ
อืม
เพราะว่าบางอย่างเราไปอบรมมามันไม่สามารถใช้ได้เลย
อา
เราก็จะต้องมีสถาบันการศึกษาที่เข้ามาแล้วก็ให้มันผนวกแล้วก็สอดคล้องกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ค่ะ
อา อ๋อเราก็ดูบริบทของเรา
ค่ะ แล้วก็ให้มาเป็นองค์ความรู้ของกลุ่มพวกเราเองค่ะ
อืมแรกๆเนี่ยหนูเชื่อว่ามันมีมันมีมันมีมันน่าจะต้องมีปัญหาแหละในการก่อตั้งกลุ่มครั้งแรกมันมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะพี่
กลุ่มของเรามีปัญหาก็คือรถ รถที่มาส่งมารับผักของเราอะนะคะ มันไม่พอเที่ยวรถ เพราะว่าเราทำตอนนั้นเราเริ่มกันแค่ เจ็ดแปด ราย พี่ๆน้องๆ ซึ่งมันก็ไม่เต็มรถไม่พอปริมาณ ในการวางแผนการผลิตอะค่ะ
อา
เราจะจับตลาดบนน่ะ หรือว่าตลาดที่ ที่เราค้าส่งอยู่เนี่ยค่ะ เราจะต้องมีความเสถียรให้เขา เพราะว่าลูกค้า เขาพอเขาติดใจแล้วเนี่ย เราจะต้องมีให้ตลอดต่อเนื่องในเรื่องของความต่อเนื่องแล้วก็การวางแผน
อืม
ค่ะ อันนั้น อันนั้นเป็นจุดที่ ที่เราทำแล้วก็เป็นปัญหาอย่างมาก เพราะว่าปัญหาของเราอะคือเกษตรกรที่ทำน้อย ซึ่งมันไม่พอต่อความต้องการของตลาด
อืมแล้วเราแก้ยังไงอะคะ
ค่ะ เราก็แก้โดยการที่ว่าเราก็ค่อยๆพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่น้อยให้ได้ผลผลิตมาก ทำโดยใช้นวัตกรรมต่างๆเพื่อเอาเข้ามาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำ ระบบของ อ่า การวัดค่าดินปุ๋ยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเอาระบบต่างๆเข้ามาช่วยค่ะ โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ หลายๆหน่วยที่เกี่ยวข้อง เราก็เข้าไปหาเองบ้าง หน่วยงานลงมาหาเราบ้างค่ะ
อืม
เราก็เลยได้นวัตกรรมอันนี้เข้ามาช่วยทำน้อยได้มากค่ะ
อืม อืมตอนนี้ตอนนี้เรามีนวัตกรรมอะไรบ้างคะพี่ที่ที่ที่มาทำให้แบบอ่าเกษตรของเราเป็นอินทรีย์อย่างแท้จริงอะพี่
นวัตกรรมของเรานะคะ เราก็จะได้จากของพัฒนาที่ดินนะคะ ก็เข้ามาในเรื่องของการหมักปุ๋ยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยแห้ง ปุ๋ยแห้งในที่นี้ก็คือเศษซากจากวัสดุทางการเกษตรนะคะ
อา
เช่นต้นพืช
อา
เราก็เอามาหมักทำเป็นปุ๋ยแห้งค่ะ ทำเป็นปุ๋ยเปียก ปุ๋ยเปียกก็คือขยะเปียก ขยะในครัวเรือนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ลดในเรื่องของปัญหาและภาระโลกร้อนได้ด้วย
อืม
ค่ะ เราก็เอามาทำเป็นปุ๋ย ส่วนไหนขายได้เราขายค่ะ ส่วนไหนที่แปรรูปได้เราแปรรูป
อืม
ค่ะส่วนไหนที่มันแปรไม่ได้ต้องการทำเป็นน้ำหมัก อย่างเช่นจุลินทรีย์หน่อกล้วย หรือว่า อ่า พืชผลทางการเกษตร อย่างเช่นพืชผักผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ ตามฤดูกาลเราก็จะแยกเป็นสี สีเหลืองเราก็จะแยกเป็นส่วนสีเหลือง ส่วนที่เป็นต้นเราก็จะแยกเป็นปุ๋ยสูตรต้นค่ะส่วนน้ำหมักน้ำด่างเราก็จะทำไว้
ค่ะ อา
ค่ะ เพื่อจะให้ครอบคลุมทุกปัญหาและโรคของพืช
อือฮึ
สมุนไพรนะคะ เราก็จะมีบางส่วนอย่างเช่นของฝาดอย่างเงี้ยค่ะ เรามาใช้ในเรื่องของเชื้อรา
อืม
ค่ะ ซึ่งมันเป็นองค์ความรู้ของกลุ่มเราเอง เอามาแก้ไขแล้วก็เอามาขายได้ด้วยค่ะ เราก็จะเอามาตรงนั้นด้วยค่ะ
อื มก็เหมือนกับว่าก็เราก็ใช้แบบผลผลิตหรือว่าสิ่งที่มันมีอยู่ในชุมชนนี่แหละเอามาทำเพื่อที่จะว่าเอาเอาเอามาใช้กับประยุกต์ใช้กับไอ้ตัวพืชผักของเราถูกไหมคะ
ค่ะ
อาแล้วคราวนี้พี่ไอ้ตัวตลาดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลยการหาตลาดพี่หาตลาดมาได้ยังไงคะ
ตลาดของเราอะค่ะ ตอนนั้นน่ะค่ะ เราทำแล้วเราได้ใบรับรองมาตรฐานเป็นของ ไอโฟม
อืม
พอได้มาของ ของ ไอโฟม เนี่ย ตลาดเขาก็จะตามมาจากใบ ทรัส นะคะ ก็คือหมายเลขของเราค่ะ แล้วต่อมานะคะ ไอโฟม เนี่ยมันมีการเสีย เสียเรื่องค่าใช้จ่าย เราก็เข้ามาทำในเรื่องของ
อืม
Organic Thailand พอ Organic Thailand เนี่ย
อือๆ
บางเกษตรกรบางรายทำไม่ได้ เราก็เลยได้ทาง พี จี เอส เข้ามาร่วมด้วย พี จี เอส ก็คือมูลนิธิเกษตรอินทรีย์ไทยเข้ามาเพื่อจะให้เกษตรกรนั้นทำการเกษตรแบบอินทรีย์ได้ง่ายขึ้นค่ะ เรามีหลายภาคส่วนที่เข้ามาสนับสนุนค่ะ
ปลอดภัยแล้วเราเรากินไปแล้วสุขภาพเราก็ไม่ไม่เป็นอันตรายปลอดภัย ทั้งแม่ทั้งเรา แล้วผักมันเหลือจากที่เราส่งเราก็ให้ไก่กินให้งัวกิน ปลอดภัยทุกอย่างแล้วก็ของเรานี่ไม่ใช้ยาเลย ใช้แต่ปุ๋ยหมัก ยาหมัก ใช้ของธรรมชาติเอาหมักใส่ถังเขาไว้ อาทิตย์นึงบางครั้งก็อาทิตย์นึงใช้ได้ ฉีดได้ตลอด
พอเราต้องทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆเนาะทางภาครัฐเนี่ยมันมีความยากง่ายยังไงบ้างพี่หนูว่าบางทีมันก็ไม่ไม่ง่ายนะ
ค่ะ ถามว่าการ การง่ายหรือว่าการยากของภาคเกษตรกรเนี่ย พัง บางครั้งอะค่ะ การเขียนเนาะ ในเรื่องของบาลี ในเรื่องของศัพท์ทางราชการเนี่ย เกษตรกรจะไม่เข้าใจ
อา
ค่ะ พอเราไม่เข้าใจอะ เราก็ต้องหาลู่ทาง แต่เดี๋ยวเนี้ยค่ะ มันมีเทคโนโลยีที่เข้ามา แล้วก็ทันสมัย อย่างตัว อย่างตัวพี่เองเนี่ยค่ะไม่ได้
อืม
ไม่ได้เรียนมีความรู้อะไรที่มากมาย
อืม
ค่ะ เราก็จะได้กับคนรุ่นหลัง อย่างลูก อย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาสอนนะคะ ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีค่ะ
ค่ะ
เราก็จะใช้ในการเปรียบเทียบภาษา หรือว่าจะใช้ เอ ไอ ในเรื่องของการช่วยเรียบเรียง
อืม
ในการเขียนให้สละสลวยขึ้น ให้เหมาะกับภาษาราชการ
อืม อืม
เราก็จะเข้าถึงหน่วยงานเขาได้ง่าย แล้วก็ขอได้ง่ายค่ะเดี๋ยวนี้มีตัวเปรียบเทียบ
อืม
แล้วก็มีตัวช่วยเยอะค่ะ
อืมก็ง่ายขึ้นเยอะนะคะ
ง่ายขึ้นเยอะค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยขเชื่อเลยว่าชาวบ้านน่ะต้องใช้เคมีกันเป็นหลักพี่ไปเปลี่ยนทัศนคติเขาได้ยังไงอะ
ก็คนเราอะค่ะจะต้องมีปัญหาหลัก ๆ เลยก็คือเรื่องเงิน พอมีเรื่องเงินแล้วทุกอย่างก็จบ
อืม
ค่ะ ทุกอย่างก็จะแก้ไขได้ ถ้ายังแก้ไขไม่ได้นั่นแสดงว่าเงินยังไม่มากพอ เหมือนกันค่ะ ทำการเกษตรก็เหมือนกัน เราก็ต้องถามว่าต้องเอาเงินเป็นที่ตั้งไหม ต้องเอาเงินเป็นที่ตั้ง คือเราก็จะต้องเอาตัวเงินมาตัวล่อก่อนเลยว่าราคาของเกษตรอินทรีย์น่ะมันต่างจากราคาของเกษตรเคมี เกษตรเคมีเนี่ยคือขึ้นๆลงๆตามภาวะของตลาด
อือฮึ
ถ้ามันมีเยอะเกินไปมันก็ถูกใช่ไหมคะ แต่ถ้ามีน้อยเกินไปอย่างของขาดตลาดเงี้ยราคาก็จะได้ราคาก็จะแพง
อืม
แต่ถ้าเป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันจะเป็นราคาประกัน
อืม
ทั้งปี
อืม
อันนั้นเป็นตัวจูงใจให้เกษตรกรหันมาทำเกษตรอินทรีย์
อืม
ซึ่งถามว่าทำยากไหมไม่ยาก ปุ๋ยหมักมีพัฒนาที่ดินสอน
อืม
ค่ะ ในเรื่องการตรวจดินหรือวิเคราะห์หรือว่าหาสารเคมีเนี่ยมีมกอช
อืม
เป็นพี่เลี้ยงเป็น เป็นตัวช่วย
ค่ะ
ค่ะ มีกรมวิชาการเกษตรเข้ามาช่วยในเรื่องของตัวห้ามตัวเบียน มีเรื่องของแมลง
อืมอืม
ซึ่งมันไม่ยาก พอมันไม่ยาก มันทำให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตได้ พอลดต้นทุนกำไรก็เหลือ
อืม
เงินก็เลยต้องเลยมี มีมากขึ้น ก็คือไม่ใช่แค่รายรับรายจ่าย
อืม
แต่เป็นรายเหลือที่ให้เกษตรกรและเป็นแรงจูงใจให้เกษตรกรที่หันมาทำเกษตรอินทรีย์ค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ก่อนจะทำไร่ทำนาอย่างเดียวพอหมด มันไม่มีรายได้ไงก็เลยอยากเข้ามาหารายได้ รายได้จากการปลูกผักขายต้องได้ส่ง ปลูกกะเพราโหระพา ดาวเรือง ตะไคร้ค่ะ ไปฝึกอบรมหัวหน้าพาไปไหนก็ไปหมด ชวนไปไหนไปหมด ได้ประโยชน์เรามีความรู้ที่เขาสอนเรามาว่าทำอย่างงู้นทำอย่างนี้อ่าเราก็ทำตามเขา การหมักปุ๋ย การดูแลของอย่างเงี้ย ง่ายกว่าใช้สารเคมี มันดูแลง่ายกว่าแล้วก็ประหยัดกว่า เข้ามาทำเกษตรอินทรีย์กันดีกว่าดีกว่าไปทำที่ใช้สารเคมี ถ้าใช้สารเคมีมากๆ แมลงก็เอาไม่อยู่
แต่ก็อย่างที่เห็นก็คือก็ยังมีบางคนที่รอบๆข้างเราที่เขายังใช้เคมีอยู่ คราวนี้แต่พอเป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันมันเจือปนไม่ได้เลยไงพี่เราทำยังไงที่แบบแยกออกจากกันให้ได้โดยที่แบบมันไม่มีเคมีมาปนกับของเราอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อันเนี้ยเราจะมีชุดคิดตรวจนะคะ เราก็จะมีเพื่อนช่วยเพื่อนซึ่งตรวจ แต่ถ้าเราตรวจเจออย่างเงี้ย เราก็จะต้องให้ขายตลาดล่าง ตลาดล่างก็คือตลาดทั่วไป
อืม
ซึ่งของเราจะมี สอง ตลาดที่ ที่ทำพร้อมกัน
อือฮึ
อย่าง อย่างเกษตรกรบางราย อย่างเงี้ยค่ะ อย่างพื้นที่ใกล้เคียง อย่างเงี้ย อย่างที่เราไป ๆ มาหลาย ๆ ที่ อย่างเงี้ย มันยังมีพืชเกษตรที่เป็นเกษตรเชิงเดี่ยว เช่น อ้อย มัน ข้าวโพด
อา
ซึ่งเขายังต้องใช้ยาอยู่เขายังไม่มีแนวกันชน
อืม
อันนี้เราก็จะให้เขาขายตลาดล่าง
ค่ะ
ที่เราเรียกว่าตลาดทั่วไป
อ๋อ
เราจะมี สอง ตลาดค่ะ
อืม
เราไม่ใช่มีแค่ สอง ตลาดนั้นนะคะ ที่เรายังใช้คำว่าข้าวและพืชผักปลอดภัย ที่เรายังใช้คำว่าปลอดภัย เพราะว่าเรามีตลาดปลอดภัยด้วย
ก็ยังไม่ใช่อินทรีย์เต็มตัว
อ่า ถ้าเป็นอินทรีย์เราจะส่งที่จันทร์ พุธ ศุกร์ เราก็จะแยกตลาด
อ๋อ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นตลาดที่เป็นตลาดทั่วไปเนี่ยเราขายกันทุกวัน
อืม
อันนั้นคือตลาดล่าง
อืม
ค่ะแต่ถามว่าของเราปลอดภัยไหม เราเอาเปรียบผู้บริโภคหรือเปล่า เราไม่ได้เอาเปรียบผู้บริโภค คือก่อน ถึงจะเป็นตลาดปลอดภัยก็จริงอยู่ ถ้าไม่จำเป็นเราก็จะไม่ใช้
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าเราไม่ได้มีแค่ผักปลอดภัย เรามีผักที่เป็นไม้ดอกไม้ประดับด้วย
อา
เราจะแยกออกมาเป็น สาม ตลาดค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีไม้ดอกไม้ประดับ อย่างเช่น ดาวเรือง อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะทำ
ค่ะ
ก็ปกติเนาะสมัยก่อนเนี่ยก็คือพ่อแม่มามันก็คือเคมีกับเคมีแล้ว ที่เราปลูกกินก็คือฉีดยาบ้างนิดหน่อย ไม่ฉีดเยอะ แต่ถ้าเป็นพวกพืชผักอะสมัยก่อนมันก็ไม่ใช้ยาเยอะแต่ปัจจุบันเนี่ยใช้ยาเยอะมากเพราะโรคและแมลงมันเยอะ สิ่งแวดล้อมรอบข้างเรามันมีแต่เคมีเนาะเราก็มองหาที่มันทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพแข็งแรงขึ้น เคมีอะฉีดทุกวันทุกวันร่างกายเรามันแย่ เราก็เลยปรับเปลี่ยนมาทำเป็นอินทรีย์แล้วก็แบบปลอดภัยต่อร่างกายเรา แล้วเราเอามาขายที่เนี่ยคือมันได้ราคาดีกว่า ซึ่งดีกว่าตลาดเคมี ตลาดเคมีอ่ะราคามันก็จะต่ำๆอย่างเงี้ยเนาะแต่เราต้องใช้เคมีและรายจ่ายเรามันเยอะ แต่ถ้าเรามาส่งที่ตลาดตรงนี้เนาะเราไม่ได้ใช้เงินเยอะ ไม่ได้ลงทุนเยอะ เราใช้น้ำหมักที่มีอยู่ในสวนในไร่เรา แล้วเราก็ไม่ต้องลงทุนเยอะเหมือนที่ตลาดเคมี แต่ผักได้ราคาดีกว่า แล้วรายได้ก็ดีกว่า ฝากถึงคนที่ใช้สารเคมีค่ะ ใช้ให้น้อยลงเพื่อร่างกายของตัวเราเองและคนที่เรารักจ้ะ
เริ่มต้นเลยก็คือมาเรียนรู้ก่อน มาเรียนรู้มาดูคนนั้นดูคนนี้เขาทำกันแล้วก็มาอบรมพอได้ความรู้บ้างก็เลยจะเปลี่ยน เปลี่ยนพอมาเป็นเกษตรอินทรีย์ปุ๊บ คราวนี้เรามีรายได้ คืออย่างทำไร่ข้าวโพด ปีนึงได้ครั้งนึงมันนี่ก็เหมือนกันครับ ปีนึงได้ครั้งนึงแต่ปลูกผักปลอดสาร มีรายได้เกือบทุกวันเมื่อเราทำถ้าใครสนใจนะครับก็มาเป็นสมาชิกแล้วมาทำเกษตรอินทรีย์ในกลุ่มได้เลยครับดีคือเราจะมีรายได้แล้วก็มีความรู้ ผ่านการอบรมตลอดครับ ไปทั่วครับเกือบทั่วประเทศนะไปกันเรื่อยๆไปทุกที่ถ้ามีผู้นำพาไปครับ
คราวนี้เห็นว่าพี่มีการต่อยอดไปในด้านอื่นๆด้วยเช่นด้านพลังงานอะไรเงี้ยมันคืออะไรคะพี่
ด้านพลังงานของเรานะคะ เราก็จะมีตัวที่ ที่เราทำ Pyrolysis Pyrolysis ก็คือเอาขยะที่เราบอกเมื่อกี้อะค่ะ
ค่ะ
ว่าถ้าเป็นขยะแห้งอย่างเศษ อ่า เศษซากจากพืชผลทางการเกษตรเงี้ยค่ะ เราเอาไปหมัก ไม่หมักก็ไถกลบทำเป็นปุ๋ยพืชสดนะคะ อันไหนเป็นขยะเปียกขยะในครัวเรือนเราก็แยกแต่ถ้าเป็นขยะที่ขายอย่างเช่นถุงพลาสติกหรือว่าขวดพลาสติกเนี่ยอันไหนขายได้ขาย
อืม อืม อืม
อันไหนเอามาแปรรูปเช่นเอามาทำงานต่ออย่างเช่นเอามาดองหน่อไม้
นะ
ค่ะ เอามาทำไม้ปัด เอามาทำไม้ อ่า ไม้ ไม้ทางมะพร้าวอย่างเงี้ยค่ะ เอามาสวมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วทากาวเพื่อให้คงทนถาวรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแยกออกมา
อืม
อันไหนขายได้ขาย อันไหนขายไม่ได้เอาไปทำน้ำมัน เรียกว่าไพโรไลซิสค่ะเป็นการอบ
อืม อือฮึ อือฮึ
คือลดมลพิษมลภาวะทางอากาศนั่นเองค่ะ เราก็จะมีทำสองอย่างค่ะ ก็จะมีทำตัวไบโอชา
อืม
ไบโอชาก็คือเอาขยะไปตากให้แห้งหรือว่าเอาไปทำให้แห้งอย่างถุงแกงอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ
เราล้างก่อน ล้างก่อนเสร็จแล้วก็แขวน แขวนเสร็จแล้วก็ใส่ถุง พอมีปริมาณมาก ขยะพวกนั้นเราจะมาทำเป็นเชื้อเพลิง
อา
ค่ะ เพื่อให้เกิดการอบ อบแล้วเอามาทำไบโอชา เพื่อเอามาใช้ในการเกษตรค่ะ ก็จะไม่มีควันค่ะ
อืม
ตัวไพโรไลซิสเป็นตัวที่หนึ่ง ไบโอชาเป็นตัวที่สองที่กำจัดขยะค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ อันนั้นก็จะเป็นสอง สองอัน สองนวัตกรรมที่เราทำค่ะ
อืม โอ้โฮพี่
แล้วก็จะมีโซลาร์เซลล์
อา
โซลาร์เซลล์เราก็จะมีได้จากพลังงานค่ะ กระทรวงพลังงาน ก็คือเราจะได้มาทั้งหมด สามสิบ คันค่ะ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครัวเรือนของเกษตรกรที่ได้รับผลประโยชน์
อืม
ค่ะ ได้รับได้ยังไง เพราะว่าเราก็จะเขียนคำร้องไป แล้วก็ขอไปที่ทางพลังงานจังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็ได้ตัวโซลาร์เซลล์ซึ่งมีปั๊มด้วย มีสายยางด้วย
อืม
มาครบชุดเลย เพื่อให้เกษตรกรได้ทำงานกันง่ายขึ้น
อืม อืม
มีสระมีบ่อเงี้ยเราก็ไป แต่ว่ามันจะได้ไม่เยอะนะคะ มันจะได้ประมาณ สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง หรือ สามพัน ลิตรต่อชั่วโมง
แต่ก็พอสำหรับในพื้นที่
อ่า พอไหม พอสำหรับเกษตรกร ห้า ครัวเรือน เพราะว่าถ้าน้ำ
อืม
สามพัน สาม สามพัน ลิตรเนี่ย
อืม
ต่อชั่วโมงเนี่ย คือเกษตรกรน่ะ ก็จะไม่ได้มีน้ำกันเยอะขนาดนั้น อย่างเกษตรกรรายหนึ่งเนี่ย อ่ะ ชั่วโมงนึงไป อย่าง ห้า รายเนี่ย อยู่ใกล้ๆกันพื้นที่ใกล้เคียงอย่างเงี้ย ก็ ห้า ชั่วโมง แต่แดดในประเทศไทยอ่ะ
อืม
แรงถึงประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงค่ะแต่ถ้าช่วงไหนที่มันเกิน
อืม
เราก็สามารถดูดพักไว้ แล้วก็ปล่อยน้ำกลางคืน หรือว่าช่วงที่ไม่มีแดดได้
อืม
ค่ะ ทางพลังงานก็แนะนำว่าให้เราควรที่จะมีแท้งเก็บน้ำหรือถังเก็บน้ำ เพื่อเอาไว้ใช้ในช่วงที่แดดมันอ่อนค่ะ
อืม
แล้วก็มีตัว ตัวที่เป็นแบตเตอรี่ ก็คือแบตลิเธียม
อือฮึ
เขาก็จะให้พวกเราไปอบรมเพื่อประกอบแบตลิเธียมใช้เองค่ะ
อืม ค่ะตลอดระยะเวลาหลายปีนะคะพี่ที่พี่มุ่งมั่นแบบทำมาจนถึงทุกวันเนี้ยได้นะพี่คิดว่าอะไรเป็นปัจจัยสำคัญในทำให้พี่แบบ ยืนหยัดมาถึงทุกวันนี้ได้ค่ะ
ก็ถ้าทำให้ยืนหยัดไปได้ก็ต้องปากท้องก่อนเลยค่ะเพราะว่าคนเราอะค่ะ
อือฮึ
อย่างที่บอกเลยว่าเรื่องเงินสำคัญถ้าบอกว่าเรื่องเงินไม่สำคัญโลกสวยเกษตรอินทรีย์
อืม อืม อา
อ่า อยู่ได้จริงๆแล้วมันไม่เป็นอยู่จริง ตื่นขึ้นมาเราก็ต้องกินต้องใช้แล้ว เราก็ต้องเอาเรื่องเงินและปากท้องเป็นที่ตั้ง
อา อา
คือทำยังไงก็ได้ให้ปากท้องเราอิ่ม
อืม
ค่ะ เหลือเพื่อจะไปช่วยคนอื่นได้ คือตัวเองจะต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อน
อือฮึ อืม
ถ้าเรายืนได้เราถึงจะช่วยเหลือตัวเองได้ อันนั้นคือที่เรายืนหยัดมาได้ถึงทุกวันนี้ เพราะว่าเราเกิดในและโตในแผ่นดินแล้วก็ประเทศไทยเนาะ
อืม
เราก็อยากจะทำให้พื้นที่ที่เราอยู่ดีขึ้นประเทศของเราน่าอยู่ขึ้น
อืม อืม
พึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นได้
อืม
อันนั้นที่เรายืนหยัดมาได้ถึงทุกวันนี้ค่ะ
แล้วมีแนวคิดที่กะจะสืบซอด สืบทอดองค์ความรู้อย่างเงี้ย ไปให้กับเด็กรุ่นใหม่ยังไงบ้างไหมพี่?
ถามว่ามีไหม เรามีนะคะ ที่บ้านจะ ที่ ที่ศูนย์เรียนรู้เราอะค่ะ จะมีทั้งที่เป็นแผ่นพับ ทั้งที่เป็นไวนิล
อืม
แล้วทั้งที่ออกสื่อต่าง ๆ นะคะ เราก็มีการลงในเรื่องของเฟซบุ๊กด้วยนะคะ
อืม
ลงในเรื่องของคลิปต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น Reels นะคะ
อืม อืม
เราก็จะลง เราก็จะใส่ไปในเรื่องขององค์ความรู้
อือฮึ
อย่างวันเนี้ยเราทำนะ เราคุมหญ้าได้นะ เรากำจัดวัชพืชได้นะ เราทำด้วยวิธีไหน มีทั้งวิธีกล แล้วก็ทั้งวิธีที่ อ่า มันมีทั้งทางอ้อมทางลัด
อืม
เราก็จะบอกไปในนั้นด้วย เสริมเข้าไป
อืม
ใส่เข้าไปตามให้ทันยุคทันสมัย
อือฮึ
เพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยเด็ก ๆ เนาะ ก็จะไปดูในเรื่องของ TikTok
อา
นะคะ ถ้าโตหน่อยก็จะเป็นเฟซบุ๊ก เป็น LINE เราก็จะใส่ไปทั้ง
ค่ะ ค่ะ
สอง อย่าง
อา
จะใส่องค์ความรู้เข้าไป โดยใส่สาระเข้าไป แต่ว่าเราจะใส่เข้าไปไม่มาก ก็จะไปเรื่อย ๆ อันนั้นเราก็ทำอยู่ค่ะ แล้วก็ถามว่ามีนักเรียนหรือว่าคุณครูพามาไหม
อืม อา
มีค่ะ ก็จะมีทั้งนักเรียนที่โรงเรียน
อือฮึ
เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้โรงเรียน
อา
คุณครูเขาก็จะพามาศึกษา มาหาความรู้ว่า เออ หมักยังไง ทำยังไงที่มันเกี่ยวกับเด็กทำง่าย
อืม
ๆ
ค่ะ แล้วในอนาคตอะค่ะพี่ เราจะพัฒนาไปในทิศทางไหนเพิ่มเติมอีกอะค่ะ
ค่ะ ที่เราคิดไว้นะคะ ในเรื่องของพัฒนาในเพิ่มเติมอะค่ะ เราก็จะปลูกพืชที่ให้มันหลากหลาย อันนั้นน่ะคือเราทำอยู่แล้ว แต่นวัตกรรมใหม่
อา
ๆ ที่เราจะเอาเข้ามา เราจะเอาเข้ามาเรื่อย ๆ เพราะว่าเราอยากจะเป็นศูนย์เรียนรู้ที่เปิดกว้าง แล้วก็ทันยุค อ่า เขาเรียกอะไรนะคะ ทันสมัยโดยเฉพาะในเรื่องของภาษา
อือฮึ
เราอยากที่จะมี สอง ภาษา หรือไม่ก็องค์ความรู้ต่าง ๆ เนี่ย เราจะเป็น สอง ภาษาทั้งหมด เพื่ออะไร เพื่อว่าชาวต่างชาติ หรือในอนาคตน่ะค่ะ เราอยากจะเป็น เขาเรียกอะไร คือสามารถอินเตอร์ได้เพื่อจะเอาความรู้และนวัตกรรมของประเทศอื่น
อือ ๆ
เพื่อจะเอามาปรับใช้ของเราบ้าง
อือฮึ อา
อย่างภูฏาน อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของความเป็นอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างรัสเซีย อย่างเงี้ยค่ะ เขาอยู่ได้ในพื้นที่หนาว อย่างเงี้ยเอามาทำแล้วก็ต่อยอดให้คุณภาพชีวิตของพวกเราดีขึ้น
อืม อือฮึ
พร้อมที่จะพัฒนาแล้วก็ปรับ แล้วก็เรียนรู้
อือฮึ
อันนั้นเป็นทิศทางของเราค่ะ
อืม อืม พี่เก่ง ๆ อย่างเงี้ย จบอะไรมาคะ?
จบ
<chuckles>
กศน. ค่ะตั้งแต่ประถมถึง
ค่ะ
ม. หก ค่ะ
อืม แต่เรามีความแบบชื่นชอบที่จะทำสิ่งนี้ หรือ
คือ คือในความคิดของตัวเองนะคะ ไม่มีใครแก่เกินเรียน แล้วก็
อือฮึ
ถ้าเราพร้อมที่จะศึกษา พร้อมที่จะหาความรู้ ถึงเราจะไม่เก่งในทิศทางนั้น
อือฮึ
อ่า เราจะไม่แตกฉานเหมือนกับที่เขาไปเรียนโรงเรียนประจำ แต่คนเราสามารถพัฒนาได้
อา
เรียนรู้ได้ เชื่ออย่างนั้น
อือฮึ อืม เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะ คือเรา เราอาจจะไม่ได้มีแบบ เความรู้มากมายอะไรแต่ว่าองค์ความรู้จริงๆเนี่ยมันมีอยู่รอบตัวเราอยู่แล้ว ถ้าเราแบบขยันหรือว่าหมั่นที่จะหาองค์ความรู้นั้นๆมาใส่ตัวเนี่ยเราก็จะได้สิ่งที่เป็นประโยชน์กับเราและก็พื้นที่ของเรารวมไปถึงชุมชนของเราด้วย อย่างที่พี่ชลาลัยทำนะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ชลาลัยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่มาให้เราเรียนรู้กันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ได้มาเจ็ดร้อยกว่าบาทค่ะ คือเป็นราคาที่นี่เป็นราคาประกันนะคะ เราสามารถที่ว่ากำหนดได้เลย อยากได้ตังค์กี่บาทวันนี้ค่ะ เพราะว่าของเรามีหลาย ๆ อย่างในแปลง อยากจะชวนพี่ ๆ น้อง ๆ อะค่ะ หันมาทำเกษตรอินทรีย์ เพื่อการลดต้นทุน สุขภาพดี มันก็มีหลาย ๆ อย่างอะ ลองเข้ามาก่อนค่ะ อย่าเพิ่งกลัว
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวดีๆในวันนี้ ชื่นใจกันใช่ไหมล่ะคะ และคราวหน้านั้นเราจะพาไปชื่นใจที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ธรรมชาติมอบสรรพสิ่ง อย่าทอดทิ้ง วิธีที่เคยค้ำชู เรียนรู้อยู่กับธรรมชาติ เพื่อความสะอาดสดใส ขอเพียงเราร่วมใส่ใจ ก้าวไปสู่วันที่ดี วิธีแห่งอินทรีย์ คือวิธีสู่ความอยู่รอด เป็นทางที่ปลอด จากภัยอันตราย ทำให้มีกินมีอยู่ เลี้ยงดูชีวิตยาวไกล เศรษฐกิจจบมั่นคงสืบไป ให้ไทยอยู่ยั่งยืน